สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดู เขาเรียกว่าเป็น short movie ของเพลง Dream นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เราจะมารีวิวว่าการแสดงของน้องลิซ่าในเวอร์ชั่นแบบว่าเศร้าๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราก็มาพร้อมวง Alter Ego เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วิดีโอนี้นะคะก็ประมาณ 5 นาที 9 วินาทีนะ ลุ้นมาก <sighs> จบแล้วค่ะ <laughs> ร้องไห้จริงๆด้วยแค่เพลงปกติก็ยังร้องเลย อันนี้คือยิ่ง MV นี่คือร้องไปเลย แบบว่า MV เขาเรียกว่า MV อะเนาะ Short Film MV คือเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็ลิซ่าแสดงดีมาก เคนทาโร่ก็แสดงดีมากนะคะ ชอบมากเลยสวยงามมันเป็น เรื่องราวของความรักที่ต้องจากกันนะเป็นคือจากกันไปตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใน MV อ่ะก็เปิดฉากด้วยการสูญเสียนะคะลิซ่าก็อยู่ในชุดดำไว้อาลัยแล้วก็เหมือนจะมีแบบว่าพระเอกเคนทาโร่แบบอยู่ๆก็มารับพาออกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็คือหักมุมนะคะคือเขาได้จากไปจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อยากจะ spoil เยอะ <laughs> แต่ก็ spoil ไปแล้วแหละก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะคะถึงจะรู้ spoil หรืออะไรยังไงเนี่ยก็ไปดูเหอะคือตอนแรกๆอาจจะงงนิดนึงว่าเอ๊ะยังไงเอ๊ะยังอยู่หรือไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า MV สวยนะคะพระเอกหล่อนางเอกน่ารักมากเลยลิซ่าแสดงดีมากแบบชอบตอนที่แบบดวงตามันเศร้าๆแต่แบบว่ามันมีน้ำตาแต่แบบมันไม่ได้ไหลออกมามันอยู่ข้างในอย่างเงี้ยแบบโอ้แสดงดีเวอร์ชอบมากเลยนะคะนักแสดงสาวท่านหนึ่งอยากให้มีผลงานการแสดงออกมาเรื่อยๆด้วยนะนอกจากจะมี ผลงานเพลงแล้วนะคะ ก็จะติดตามทุกผลงานของน้องลิซ่าเลยนะจ๊ะ รักมาก เจอกันที่คอนเสิร์ตราชมังนะจ๊ะ